มาดูเฉลย ปัญหา ประจำสัปดาห์ครั้งที่10ก็เป็นวิชาสัมพันธ์ไทยในข้อสอบที่13พฤศจิกายน2567อันนี้เราก็ออกหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่97เรื่องของนางสิริมา ก็มีได้สามให้สูสักแค่ รูปเดียว คนที่จะได้นะคนที่ได้สามให้ ตอนแรก
สองรูป
ก็โดน รูปเดียว
ที่การตะวัน
มีการตะวันได้ สูสักไหม สูสักเป็นรูปหนึ่งครับ
สองรูป
สองรูป รูปแรกตรวจนานไปตรวจตั้งแต่วัน พฤหัสนู่น มาดูครับ ตรงนี้ อันนี้เราจะสัมพันธ์ตัวประธานก่อนก็ได้หรือจะทำสัมพันธ์การละคนมีก่อนก็ได้ เอาตัวประธานก่อนแล้วกัน สิริมา ก็เป็นสยกตาในอากาสิอากาสิอาทิบท กัตตุวาจก แล้วก็เอวสัพ ภาวะคารณะเท่ากับตังทิวสัง ตังทิวสังก็ดี สายันหะสมเยก็ดี กาละสตมีในอากาสิเท่าในเพียรคุณภาคแล้วก็การังอาวุตกรรมะในอากาสิ ประโยคแรกโดยมากจะไม่ค่อยติดกันประโยคต่อมาราชา สยกตาในเปเสสิเปเสสิอาธิบท กัตตุวจก สัตถุแก่สัมปทานะในเปเสสินั้นสัตถุที่ใครเป็นสัมปทานะในสามสนังเนี่ยมีกี่ตัวไม่ได้กินให้หมดเลย กิริยาไม่เข้าไปเข้าในตัวนามฉะนั้นสัตถุตัวนี้คือสัมปทานะในเปเสสิ สาสนังก็เป็นอาวุธกรรมะในเปเสสิ และเข้าไปใน เลขไหนพันติอารัปนะ นี้ไม่ต้องเข้า ต่อมาตัวประธานคือสตรีมานะ สตรีมาคือตัวประธานนะไม่ใช่เป็นตัวอื่นเป็นประธานนะนางสตรีมาผู้เป็นน้องสาวผู้น้อยที่สุดของหมอชีวกได้กระทำแล้วซึ่งการะฉะนั้นสตรีมาตัวนี้คือเสกตาในอากาสิ อากาสิอาที่บทจตุวาจก แล้วก็ชีวกษัตริย์ตัวนี้คือสามีสัมมทะในกนิฏฐภาคินีไม่ใช่เป็นสามีสัมมทะในสตรีมานะไม่ใช่เอาว่านางสตรีมาของหมอชีวกเราไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นว่านางสตรีมาผู้เป็นน้องสาวผู้น้อยที่สุดของหมอชีวกนะชีวกษัตริย์ตัวนี้สามีสัมปทะในกนิฏฐภคินีกนิฏฐภคินีวิสินะของสิริมาน กาลังอุตกรรมในอากาสิอิติศัพท์ตัวนี้ เราใส่ยาปนะเหตุกังมาเป็นตัวเปิด ยาปนะ เหตุกัง จากนั้นจะเวลาสัมพันธ์ในอิติศัพท์ตัวนี้ต้องตรุปะแค่ในยาปนะขีดนะไม่ได้เข้าทั้งคำอิติศัพท์ตรุปะในยาปนะขีด เสร็จแล้วก็พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งยาปนะเหตุกังเอาทั้งคำก็เป็นกิริยาวิเศษณะใน เปเสสิ เดี๋ยวที่สองผ่านไปประโยคที่สาม สัทธาเจกตาในปหินินี่ปหินิอาที่บทกตุวาจก ตังตัวนี้ก็ยกสาสนังเข้ามาตังวิเศษณะของสาสนังสาสนั อาวุตกรรมะในสุตวา สุตวาอุภากาลกริยาในปหินิ รัญโยแก่แต่นั้นแก่ก็คือต้องสัมปทานะในไหนในกิริยารัญโยก็เป็นสัมปทานะในปหินิ สาธนังกับอาวุตกรรมะในปหินิฉะนั้นท่านผิดได้ท่านจะผิดไป มีแก่กี่ตัวท่านจะต้องผิดไปให้หมด เพราะท่านจะเป็นสัมปทานในสาธนังเข้าในตัวนามคือท่าน กินให้หมดไปเลย คือตัวแบบนี้มันไม่ควรจะผิดแล้ว รัญโยต้องเป็นสัมปทานะในปหินิ แล้วก็สัมปทานะอุตกรรมะในปหินิ ตรงนี้แล้วก็มียาปนาเหตุกลางก็ต้องเพิ่มมาตรงนี้เหมือนเดิม เพราะเป็นตัวปอิติมีให้รู้ว่า ท่าไหน ธรรมกิจคือการยังนางสรีมาให้ไหมจะไม่มี เอาตัวประธานก่อนเลยแล้วกันคือชาปนกิจจัง ติกตาในนัตถิ นัตถิอายุบท กัตตุวาจก สิริมายะตัวนี้คือ ฉัตถี การิตกรรมะในชาปนกิจ อันนี้เข้า พึ่งศัพท์ เพราะว่า ตู้ยายพัดต้องเข้าใน กิริยาเท่านั้นแต่ว่ายุบปัจจัยเป็นกิริยานามสามารถรับตุยายพัดได้แต่นี่เป็นสติพัดแปลว่าอย่างก็เป็นสิริมายะฉัตถีการิตกรรมะในชาปนกิจ ส่วนชาปนกิจจัง สัมพันธ์เป็นตัวประธานต่อไปแล้วคือเข้าในนัตถิประโยคต่อมา อันนี้ ใครจะแปลเอาตุมเหขึ้นมาก่อนก็ได้ตุมเหมาตรงนี้ก็ได้ ก็คือตุมเหตัวนี้ก็เป็นเหตุกตาในลักขาเปถะตรงนี้ ลักขาเปถะตัวนี้ก็เป็นอายบทเหตุ กัตตุวจก นี่เป็นประธานในประโยคเหตุกัตตุวจกนะตุมเหเหตุกตาในลักขาเปถะลักขาเปถะอายบท เหตุกัตตุวจกแล้วก็อามกะอุสานีนี่ก็เป็น อะไร อาคาระในนิปัชชาเปตวา ยังราชบุรุษให้ยังนางสีมานั้นให้นอนแล้ว ในป่าช้าเป็นทิ้งซึ่งศพดิบนั้นอามกะสุสานีก็เป็นอาภาระในนิปัชชาเปตวาตัวนี้ ตังตัวนี้ก็วิเศษณะของสิริมัง สิริมังตัวนี้ก็เป็นอะไร การิตกรรมะนะการิตกรรมะ ในนิปัชชาเปตวาเราเป็นอาวุธกรรมะไม่ได้ก็คือยังราชบุตรให้นอนแล้วซึ่งไม่ได้ตรงนี้แปลว่ายังนะนะสิริมังคือการิตกรรมะในนิปัชชาเปตวา แล้วก็เข้าในประโยคยถากับกะกะสุนขาติกตาในขาทันติขาทันติอาคยบท กัตตุวาโจกนาสัพปติเสทะในขาทันติแล้วก็ยถาสัพ อะไร อุปมา โชตกะยถาศัพท์ฉันใดก็เป็นอุปมาโชตกะหรือใครจะแปลว่าโดยประการใด ถ้าแปลว่าโดยประการใดยถาศัพท์ก็เป็น ปการัตถะเอาเป็นประกาศโดยประการใดแล้วกันยถาศัพท์ปการัตถะ ประโยคต่อมาตอนนี้ก็เป็นตถาศัพท์ปการัตถะประธานเราขึ้นมาตั้งข้างหน้าแล้วไม่ต้องใส่มาอีกก็เอานี่ปัญชาปิตวาเลยคืออุภาการกิริยาใน ลักขา เปทะ ส่วนตัวนี้คือกริยาอุภายังไงต้องมีตัวกาลิตกรรมะขึ้นมาหนึ่งตัวอันนี้เราก็ใส่ราชปุริสังหรือราชปุริเสก็ได้แล้วแต่ หรือใครจะเอาปุพลังมาก็ได้ ราชปุริสังกาลิตกรรมะในลักขาเปทะโดยดีศัพท์ตัวนี้แปลว่าดังนี้เป็นเหตุดีศัพท์ก็เป็นตุปะในยาปนะคี แล้วก็ยาปนะเหตุกลางก็เป็นกิริยาวิสนะในปะ กินิ ประโยคต่อมาราชาทิกตาในอากาสิ อากาสิอาหิบทกตุวาโจตถาศัพท์อย่างนั้นเหมือนอย่างนั้นตถาศัพท์กิริยาวิเศษณะในอากาสิ ประโยคต่อมาตโยวิเศษณะของอติไม่ใช่ตโยวิเศษณะของทิภาษา ทิภาษาทิกตาในอติกันตาอติกันตาตอนนี้เป็นกิจนะเรียกว่ากิตบท กิตบทเป็นอย่างนี้กิตบท กัตตุวาจก แล้วก็ปฏิปาติยาตาติยาวิเศษณะในอติกันตา ประโยคต่อมาเอาตัวประธานก่อนตรีลังทิกตาในอุทา ใช่ตรีลังทิกตาในอุทุมายิ อุทุมายิอายบท กัตตุวาจกนี่เป็นขยาดนะจากนั้นต้องเป็นอันไหนเป็นขยาดต้องเป็นอาขยบทตรีรังทิกตาในอุทุมายิอุทุมายิอายบทกัตตุวาจกจตุเทวิจนะของทิวเสทิวเส กาละสตมีใน อุทุมายิ เข้ามาเลยมันแอบเข้าเราเห็นอยู่ กาละสตมีทุกตัวต้องเข้านะต้องเข้า ตั้งแต่ทุติยา จนถึงสตมีเนี่ยยังไง <coughs> ต้องเข้าไม่ได้สัมพันธ์ทิ้ง ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นอะไรกาลสตมีในอุทุมายิไม่ใช่ว่าเอาไป เป็นเหตุวิสนะของทิวเสทิวเสกาลสตมีไม่เข้าไม่ใช่นะฉะนั้นกาลสตมีต้องเข้า เข้าในโดยมากก็เข้าในกิริยานั่นแหละนอกจากว่านามแปลเป็นหางมันจะเป็นการลักษมีในตัวนามได้ ประโยคต่อมาปุระหว่างทิกตาในปัคคลิงสุปัคคลิงสุอาหิบทจตุวาโจนวหิวิเศษณะของ วนะมุขเขหิวนะมุขเขหิอันนี้แปลว่าจากก็เป็น ปาทานะในปัคคลิงสุ ต่อมา อันว่าสรีระ ว่าสรีระทั้งสิ้นแตกแล้วเป็นราวกับว่า ตุ่ม เป็นราวกับว่าตุ่ม อันเต็มแล้วด้วยข้าวสวยแห่งข้าวสาลีได้ไปแล้วก็ สกะสรีรังสิกตาในอโหสิอโหสิอายิบท จตุวัจโจทินังนี่ก็วิเศษณะของสกะละสรีรังวิเศษณะตัวประธานนั่นเอง แล้วก็วิยศัพท์เข้าก่อนก็ได้วิยศัพท์อุปมาโชตกะเท่ากับสาลิพัตตจาตี ส่วนสาลิพัตตจาตีอันนี้ มันอยู่ในวิยะเวลาสัมพันธ์ต้องมีคำว่าโอมานำหน้าด้วย บางข้ามหายนะบางคนเอาเป็นวิกติกตาเฉยๆไม่ได้ต้องมีโอมาด้วยโอมาวิกติกตาในโหสิ ประโยคต่อมา ราชาอันนี้ก็เป็นเหตุกตาใน นี่เข้าในตัวนี้จากคุณผ้าอันนี้เป็นเพริงกับจาราเปสิราชาเหตุกตาในจาราเปสิจาราเปสิอายบทเหตุกตุวโจนครี นครีอันนี้เราจะสัมพันธ์เป็นธรรมดาก็ได้เพราะว่าเมืองมันใหญ่ไป อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยเยอะแยะไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็อาจจะเป็นอาธาระในจาราเปสิแต่ใครเป็นวิทยาธาระก็ได้ ก็ถือว่าเมืองเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้อยู่ก็ไม่ถือว่าผิดก็ แต่ผมเป็นเอาอาธาระละกันนักเรียนอาธาระใน จาราเปสิแล้วก็เพริงตัวนี้คือตัวกาลิกกาลิตกรรมะไม่ต้องเอาตัวอื่นใส่เข้ามาแล้วเพริงการิตกรรมะในจาราเปสิ แล้วเข้าในเลขไหนอันนี้แหละจะเริ่มผิดแล้ว อัฏฐกหาปณะพันโดอันนี้ตัวประธานคือ ตัวนี้แต่เกียร์กุมภาคือโหติ เพราะเราแปลว่าอันว่า พันดะ อะไรอันว่าอะไร สินไหม พันดะตัวนี้แปลว่าอันว่าสินไหมอันว่าสินไหม คือกหาปณะแปด ย่อมมีแก่ชนทั้งหลายก็คือแต่ชนะนางมาร ผู้ไม่มาอยู่ เพื่อเห็นซึ่งนางสิริมาเว้นซึ่งเด็กผู้รักษาซึ่งเรือนทั้งหลายดังนี้เป็นเหตุฉะนั้นประธานคือตัวนี้อัฏฐกาปณะทันโดพิกตาในโหติโหติอายิบุตรกตุวะจก ที่เหลือเลยต้องผ่านไปตามลำดับได้เลย เอาตัวนี้ก่อนละกันเคหะลักขะทารกีอาวุตกรรมะในทัพเปตวา ทัพเปตวาตัวนี้แปลว่าเว้น ก็ถือว่าแปลหลังกริยาโหติแต่ไม่ออกคำว่าแล้วก็ให้เป็นทัพเปตวากิริยาวิสตนะใน โหติ แล้วก็ตริมายะอันนี้เป็นฉัตถีแปลว่าซึ่งก็สิริมายะฉัตถีกัมมะในทัศนถังทัศนถังแปลว่าเพื่อสัมปทานะในอนาคตฉันตานังอนาคตฉันตานังก็เป็นวิเศษณะของชนานังชนานังสัมปทานะในโหติ ทีนี้ทราบคนที่จะ โดยมากคนก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้ตีติก็จะติดตรงนี้ไปอีกสองสัมพันธ์ หรือหนึ่งสัมพันธ์ก็ไม่ได้สัมพันธ์แต่ในอิติศัพท์ตรงนี้อย่าลืมว่า มันแปลว่าดังนี้เป็นเหตุอิติศัพท์ตรงนี้ก็สรุปในยาปนะคีส่วนยาปนะเหตุกังก็เป็นกิริยาวิเศษณะใน จาลาเปสิฉะนั้นที่หายไปคือตัวนี้หนึ่งตัว ประโยคต่อมาในต้องมีตัวประธานจะอันหนึ่งอนัพราชาฉะนั้นตัวที่หายไปคือประธาน คือราชานั่นเอง จากนั้นจาตับก็เป็นสัมปินตนถะ ราชาสิกตาในเปเสสิเปเสสิอายบทจตุวาจกสันติกัง สัมปาปุริยกรรมะในเปเสสิอันนี้ที่หายไปคืออย่างนึงคือสาธนังด้วย ต้องใส่เข้ามาสาธนังคืออุตกรรมะในเปเสสิ แล้วเข้าเรียกในกีรศัพท์อนุสวนถะ พุทธปมุขโขวิสนะของภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆสิกตาในอาคัจฉตุอาคัจฉตุอายบทจตุวาจกสิริมายะ เป็นชัตถีปัจเป็นวัซึ่งชัตถีกรรมะในทัศนถังทัศนถังสัมปทานะในอาคัจฉตุดีซับตรุปะในยาปนะขีดตรงนี้มียาปนะนะเพราะว่ามันส่งสารไงดีซับตรุปะในยาปนะขีดส่วนยาปนะเหตุกังก็เป็นกิริยาวิเศษณะในเปเสสิ เปียวต่อมาตถา ยากุมภาคืออาโรจาเปสีก็ตถาเหตุกัตตาในอาโรจาเปสีอาโรจาเปสีอายบทเหตุกัตตุวาจกภิกขุนัง สัมปทานะในอาโรจาเปสีตัวนี้ตัวที่ขาดไปคือตัวกาลิตตมะต้องใส่เข้ามาคือภิกขุง กาลิตตมะในอโรจาเปสี แล้วก็เลขไหนไม่อย่างสิกตาในคมิสามะคมิสามะอายบทจตุวาจก สิริมายะ ชัตถีบัตแปลว่าซึ่งชัตถีกัมมะในทัศนถังทัศนถังสัมปทานะในคมิสามะ ดีซับอันนี้ก็เป็นอาการะในอโรจาเปสีนะ อันนี้ไม่ใช่เป็น บอกข่าวสารอะไรแล้วอันนี้ให้บอกเลยฉะนั้นตัวนี้อโรจาเปสีเปิดได้ก็เป็น สรุปะไม่ใช่อาการะ อาการะ ในอโรจาเปสี ต่อมา ปีศาเปกถาข้าโสโสวิสนะของทระภิกขุทระภิกขุ สิกตาในนิปัจฉินิปัจฉิอาหยบทกัตตุวาจก จัตตโรวิสนะของทิวเสทิวเส อาจันตะสังโยคะแปลว่าสิ่งนะอาจันตะสังโยคะในนิปัจฉิ กัสสจิวิสนะของไม่ใช่กัสสจิแปลว่าของใครๆกัสสจิสามีสัมมัทะในวัจนังวัจนังอวุตกรรมะในอัคเหตวาอัคเหตวาอุภากาลกิริยาใน นิปัจฉิตัวนี้ ไม่ใช่เข้าในชินนะตัวนี้นะอันนี้มันแปลว่าผู้มีพระนั้นขาดแล้วมันเป็นศัพท์สมา มันรับปุพพะไม่ได้ที่เชื้อขีดพวกคนฉีกในชินนะขีดก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าไปถามใครมาแล้วคนนั้นบอกเขาแล้วเอากันมาหลายรูปเลยไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกถ้าผิดตรงนั้นไอ้กลุ่มนั้นผิดทั้งหมดเลย ใครเป็นต้นแบบก็ไม่รู้ไม่ใช่ คือ ตัวนี้เป็นอุภาการกริยาในนิปัจฉิตัวนี้เลยส่วนตัวนี้คือว่าสัพอวะธารณะกับจินนะพะโตจินนะพะโตตัวนี้คือวิเศษณะของ ธารภิกขุ ต่อมาอนาพัฒในบาทเป็นของเน่าเกิดแล้วก็พัตตังทิกตาในชาตังชาตังกิตบท จตุวาโจปเต ปเตตัวนี้ก็เป็นปฏิฉันนาธระคือพัดในบาทมองไม่เห็นปิดอยู่ฝาบาทปิดอยู่ก็พัตเตก็เป็นปฏิชนาธระในพัตตัง ปูติกังก็เป็นวิกติกตาในชาตัง ต่อมาประโยคสุดท้ายอันว่าสนิมตั้งขึ้นแล้วในบาทก็มลังสิกตาในอุตหิอุตหิอายบทจตุวาโจปเต อาธาระในอุทหิ ก็จะเพียงเท่านี้ ใครหมายมั่นปั้นมือมากเนี่ย สั่งให้ซื้อซ้ำคุยว่าบิดาเลยเขาเก่งถูกบอกแล้วจะออกตรงนี้ คือไม่ตรวจทานถ้าตรวจทานก็จะรู้เลยว่า ตนเองไม่ได้สัมพันธ์เกียร์กุมภาค จิกตาเข้าในเกียร์กุมภาคแต่เกียร์กุมภาคไม่สัมพันธ์ออกเนี่ยมันกินปอเลยนะ ฉะนั้นอย่าลืมบอกว่า ตัวเล็กๆเนี่ยไม่เคยผิดหรอก ไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยผิดอันไหนที่พูดซ้ำกรุณาใส่มายมกมันด้วย นี่มันก็ใส่มายมกให้ไปหลายหลายท่านมากเลยนะ
พี่
กรุณาเขียนไปด้วย สุดท้ายคือนั่งคู่กันอันนี้ได้2ให้อันนี้ได้3ให้
ถามผมทุกว่าอาจารย์ผมกับผมได้น้อยกว่าเขา
ไปบอกเขาเขาได้3ให้ ตนเองได้2ให้ ตกลงไปบอกที่บอกเขานี่คือบอกให้เขาเพื่อให้เขาผิดใช่ไหม เปิดที่บอกไปเนี่ยคือมันถูกแล้วตนเองก็เขียนตรงข้ามกับที่บอกเขา
ไม่ได้เกิดปัญหากันไปหาว่านอกอีกเลย
นะเห็นไหมรู้แล้วแหละว่าทำไมบอกเขาแล้วเขาถูกตนเองผิดก็ว่าบอก คิดว่าผิดแล้วบอกเขากัน นี่ข้างหน้าใหม่ข้างหน้าก็เป็นวิชา แปล
นะครับ
อันนั้นก็